หาสาวแต๋วเนาะ หรือว่ากลับจากหาสาวแต๋วลาวพี่น้องเนาะ ทางสาวแต๋วหรือว่าทางเอื้อยแต๋วหรือว่าเอื้อยจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้บุญสร้างบุญสร้างสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าทางลาวก็ถือว่า โอ้ย ได้รับข่าวดีสนั่นหวั่นไหวเนาะพี่น้องเนาะ กลับจากหั้นก็ได้เดินทางมาหาครอบครัวของน้องหมายเนาะพี่น้องเนาะ เป๋นจั่งใด
ແລະເວລາເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ແຫຼະ ຜົວບໍ່ສົນໃຈ ແລະແມ່ກໍເລີຍໄດ້ປົບໄປ
ຄືພໍ່ແມ່ຜູ້ໄປເຮັດງານເນາະ ເຫັນລູກຢູ່ບ້ານຜິດກັນກັບລູກກັບຜົວແລ້ວກໍຂ້າມມາ ຍາມເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ລູກຜົວເບິ່ງແລ້ວກໍກັບມາຫາລູກ. ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປໄທວ່າຊິໄດ້ລົດໃໝ່ກໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ໄດ້ຜູ້ມາ ເສຍປະຊ້ຳ.
ຄືຂຶ້ນມາແຕ່ໄທກ່ອນບໍ່?
ໂດຍ ໄປ ມາແລ້ວວ່າຊິໄປອີກ ແຕ່ເພິ່ນເສຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ກັບພໍ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພໍ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຕ່າງປະເທດນຳເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຫວຽດບ້ານເຮົາຄືເກົ່າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼັງຈາກໄປຫາສາວແຕ໋ວເນາະ ຫຼືວ່າກັບຈາກຫາສາວແຕ໋ວລາວພີ່ນ້ອງເນາະ ທັງສາວແຕ໋ວ ຫຼືວ່າທັງເອື້ອຍແຕ໋ວ ຫຼືວ່າເອື້ອຍຈ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ບຸນສ້າງ ບຸນສ້າງສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າທາງລາວກໍຖືວ່າ ໂອ້ຍ ໄດ້ຮັບຂ່າວດີສະໜັ່ນຫວັ່ນໄຫວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກັບຈາກຫັ້ນກໍໄດ້ເດີນທາງມາຫາຄອບຄົວຂອງນ້ອງໝາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າເປັນເທື່ອແລກເນາະ ທີ່ທາງບ່າວຫວຽດໄດ້ເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມທາງນ້ອງໝາຍເພິ່ນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າມີຂ່າວດີເນາະ ເຂົ້າມາທາງນ້ອງໝາຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າຖະຫຼົ່ມທະລາຍເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຖືວ່າຈັດຊຸດໃຫຍ່ໃຫ້ເພິ່ນອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງນ້ອງໝາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວບ່າວຫວຽດພາໄປພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຫາຢ້ຽມຢາມທາງນ້ອງໝາຍເພິ່ນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກແຕ່ມາແຕ່ຫາເນາະ ສາວແຕ໋ວ ຫຼືວ່າເອື້ອຍແຕ໋ວເນາະ ສ່ວນມາກກະຫຼາຍຄົນກະເອີ້ນເອື້ອຍຈ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອື້ອຍຈ້ອຍ ສາວຈ້ອຍ ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍກັນຮາກເນາະ ດຽວບ່າວຫວຽດຊິພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປທັກທາຍສະບາຍດີກັບເພິ່ນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເນາະ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາດໂທ້ ມື້ນີ້ກະຄຶ້ມໆ ຄືຝົນຊິຕົກເລີຍພີ່ນ້ອງ ປວດຫົວຈ້ອຍໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວຈິດເພິ່ນກໍເປັນໄຂ້ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບຈາກຫາຜູ້ໂຊກດີ ມາຫາຜູ້ໂຊກດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນັ້ນກໍໂຊກດີ ທາງນີ້ກໍໂຊກດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂຊກດີໂຊກໃຫຍ່ ลั่ນທັບຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອວ່າບໍ່ເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາ ດຽວບ່າວຫວຽດພາໄປພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປທັກທາຍໂອ້ລົມນຳກັນສາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นเทื่อแรกได้พี่น้องเนาะ ได้เข้ามาหาเนาะทางน้องหมายเนาะแม่นอยู่บ่เอิ้นชื่อเราถืออยู่บ่พี่น้องเนาะ ด้านเฮือนซานลานแป้นโอ้ยผุพังหมดแล้วนี่เนาะ โตคุณต่อพอแล้วเนาะ โตคือสลืมสลือแท้โดยสบายดีสบายดี <laughs> โตเนาะป่านนี้ยังได้เข้ามาหาพี่น้องเลยเนาะแม่นอยู่บ่นี่ <laughs> ผู้ใดชื่อสาวไม้น้องไม้เพิ่นนั่นพุ่นบ่โอ้โดยสบายดีสบายดี ป๊าดโถมันนี่เป็นหยังอันนี้คือกองจิงเพ่งอยู่นี่
เพิ่นเอามาช่วย
เพิ่นเอามาช่วยโอ้ยกองจินเทินอยู่เนาะ
เอาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอามาช่วย
โดยถือว่าได้เขามาหาตัวจริงแล้วบาทนี่เนาะป๊าดโถคือจังผู้จบผู้งามแท้ <laughs> เจ้าน่ะชื่อน้องไม้
โดย
โอ้อายุได้จักปีแล้ว
18
โอ้18 ปีถือว่าน้องเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอิ้นสาวไม้ว่าซั่น <laughs> น้องไม้อายุ18 ปี อยู่น้ำกันจะคนก่อนในเฮือนนี่น้อง
ห้าคน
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 มีผู้ใดแน่ละบัดนี้แม่นเบิดบ่นี่
แม่หมด
โดยแม่นแล้วก็น้องชายผู้หนึ่งไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
บัดทั้งเขาแม่เพิ่นเด้
แม่เสีย
ขออนุญาตเด้อเพราะว่าหากำลังเข้ามามือแรกนะ
แม่เสีย
โดยแม่เสียแล้ว
เอาเสียได้จักปีแล้วนะ
เสียบางนึงไงนะ
หาก็เสียหว่างทิศหลัง
เป็นอะไรขออนุญาตเนาะ
เจ็บเป็ด
เลาเป็นบวมเป็นไข้หลัง
ปอด
โอ้เป็นบวมเป็นมะไข่ลังบวม เป็นปอดน้ำแน่
ไอ
โดย
โดย ทางทำแม่เพิ่นได้เสียแล้วเนาะโรคประจำตัวของเราเอง
โดย
บัดนี้อาศัยอยู่นี่เนี่ยมีแต่ ห้าคน
โดย
เจ้าแล้วก็พ่อแล้วก็อันนี้น้องบ่นี่หรือว่าลูกเจ้า
น้อง
น้องไซล่า
โดย
ผู้นี้ได้แต่ลูกเจ้าบ่
โดยลูก
ชื่อจังไดล่ะนี่
ชื่อนิว
น้องนิว โอ้ แม่น้องออนิวแล้วสันเนาะเปลี่ยนชื่อใหม่หมอก็ย่าน้องไม้เอาแม่น้องออนิวซะ <laughs> ว่าไปเชี่ยวซะแล้วเนาะถือว่าเครื่องของนี่แม่นทางไหนนี่
ทางบ่าวจิต
ทางบ่จิตเพิ่นเนาะ ทางไอ้ฮักเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะฮู้อยู่พี่น้องเอ้ย มีหยังแน่แหละ
มีผ้าห่มแล้วก็สาดแล้วก็ถ้วยบวง
ผ้าห่มสาดถ้วยบวงเนาะ
หม้อ
โดย พอแล้วกันเนาะ คือทั้งน้องไม้นี่ลูกผัวเพชรเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางไหนเจ้า
ผัวป้าตั้งแต่อยู่ท่าแล้ว
เอ้าเป็นได้คือปะกันง่ายได้แท้
เขาบ่อยู่นำก็เมือบ้านเมือเลย
เอาลูกเอาผัวบ้านไหนก่อนเนาะ
บ้านปงประนาม
มันปงปะนามทางนั้นบ่
โดย
โอ้ เป็นจังไดคือว่านี่บ่อยากอยู่นำ
เขาเจ้าเมื่อบ้านแล้วเขาบ่มาเลย
เมื่อแล้วบ่มาเลย เอาขออนุญาตเด้อเนาะ คือได้ไหว้ได้ขอได้แต่งหยังกันคักแน่บ่
ได้ขอ
แต่
ขอยังบ่ได้แต่ง
ได้แต่ขอยังบ่ทันได้แต่ง
โดย
โอ้โดย ก็บ่ได้เมื่อไตเมื่อนำเพิ่นบ่ซะเนาะ
บ่ตอนอยู่ค่ำกะบอกเขามาเขาก็บ่มา
เอาขออนุญาตเด้อได้สีกหยังเรียบร้อยบ่สีกใบหยังก็เพิ่นเอิ้นนะ
อย่าห้าง
ใบยาห้างเนาะใบน้ำตาลสารกลมคือว่านั่นแหละเนาะ
เพราะว่ามันบ่ทันเฮ็ด มัน บ่ทันเฮ็ดมันบ่ทันเฮ็ด แต่งงานมันจังเฮ็ด
โอ้ตัวนั้นน่ะบ่ แต่ว่านี่ก็บ่ได้บาปหมายใจโทษเพิ่นบ่
บ่อยากบ่ยากยากยากเลยนะ
ยาพายามัน
บ่อยากสนใจนำนะมันอยากเว้า
โดย เนาะ คือว่าอะไรชุมเจ้านี่ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
ผ่านมาก็เฮ็ดอยู่
ปีนี้ได้เฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ด2 ปีซะ
เอาเป็นจังไดคือบ่เฮ็ด
มันบ่มีรถ
บ่มีรถ
ไร่นาตะกร้านี่มีบ่
มีแต่บ่หลาย
ประมาณจักสอบแต่ละปี
แต่ละปี20ปลายสอบนา16ไร่
นา16ไร่
โดย
โดยพี่น้องเนาะผ่านมา2 ปีนี่คือบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย
บ่มีรถไถแต่ก่อนเด้ซั่น
แต่ก่อนมีรถไถมันเก่าแล้วและพ่อกับแม่ตัดสินใจขายและเฮ็ดบัตรไปไทยว่าสิไปหาเงิน
โอ
มาซื้อใหม่
้ พ่อกับแม่นี่เคยไปไทยแล้ว
โดย
เพิ่นไปได้ประมาณจักปีเนาะ
บ่ฮอดปี
บ่ฮอดปี
โดย
ปุ๊บไปปุ๊บมาเลย
เป็นจังได๋จะว่าปบไปปบมาพอ
มันเขาน่ะลูกเขาช่วงนั้นมันอยู่นำผัวมันเด้ อยู่นำผัว
ไปไทยแหละห่วงลูกอยู่นำผัว
อยู่นำผัว
เป็นจังไดลองเล่าเบิ่งดูเป็นจังได
แล้วเวลาเป็นหั้นเป็นนี่แหละผัวบ่สนใจและแม่ก็เลยได้ปบไปปบมา
จ้างรถมาแล้วก็ มาหาลูกเลย
โดย เนาะ คือพ่อแม่ผู้ไปเฮ็ดงานเนาะ เห็นลูกอยู่บ้านผิดกันกับลูกกับผัวแล้วก็ข้ามมา
โดย
ยามเป็นหันเป็นนี่ลูกผัวเบิ่งแล้วก็กลับมาหาลูก
โดย
เนาะพี่น้องเนาะไปไทยว่าสิได้รถใหม่ก็บ่ได้ซับ
บ่ได้พูดมา เพิ่นเสียปะซะ
คือขึ้นมาแต่ไทยก่อนบ่
โดย
ไป
มาแล้ว
มาแล้วว่าสิไปอีกแต่เพิ่นเสียซะก่อน
ว่าสิไปอีกว่าสิไปเดี๋ยวไปเก็บบางไม้ เดี๋ยวสาวว่าสิไปเก็บไม้เพิ่นเสียเพิ่นเสีย
ลงไปไทยจักเทื่อพอจังกลับขึ้นมาจังได้เสียชีวิตขออนุญาตเด้อ
สองเทื่อลงไป
ลงไปสองเทื่อ ก็ได้เงินได้ค้ำขึ้นมาซื้อหันซื้อนี่อยู่บ่
ได้ก็ได้บ่หลายได้เล็กๆน้อยๆนะจ้างรถจ้างลาแล้วก็
พอแต่ได้ค่ารถ
ค่ารถแล้วก็ ลูกสาว ช่วงนั้นลูกสาวเป็นบวมเป็นบวม
เจ้าก็เป็นบวมบ่
โดย
เป็นเพิ่นว่าเป็นหยังไปก่อนเนาะ
เป็นบวม
เป็นมะไข้หลังกับเป็นบวม
เอ้า ไข่หลังก็บวม
และโดยแล้วไปซักยาทันแล้วก็เลยดี
ตอนนี้น่ะดีแล้ว
โดย
พี่น้องเนาะ คือทางน้องแล้วก็ เป็นหมากไข่ลังบวมคือกัน
โดย
แต่ว่ายังดีแต่ว่าไปปิ่นไปปัวทันเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย บัดทางเจ้าได้สน้องเคยไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่บ่
เคยไปเวียง
ไปเวียง
โดย ไปอยู่เวียง 2-3 เดือนมาบ่ทันแม่เสียซะก่อน
อ๋อบัดตอนเจ้าอยู่นี่ เจ้าตอนแม่เราเสียน่ะเจ้าบ่ได้อยู่
บ่มาเขาไปถิ่มซะก่อนบ่ทันแม่
เอ้า ตอนเราเป็นเจ้าบ่ได้นี่บ่เพิ่นบ่โทรหาเจ้าบ่
โทรแต่ว่าบ่มีเงินจ้างรถมาเพราะว่าเบิกเงินล่วงหน้าให้แม่ซักยาปัวแม่
เออ เอาเพิ่นบ่ได้ไว้แฮมคืนแฮมหยังบ่
บ่ เราเสียประมาณ 10 โมงแล้วก็ตอน 3 โมงเช้าแล้วเขาก็เอาไปเลย
เอาคือเป็นทั้งนี้นี่แม่นเสียนั่นแม่นเอาไปรถบ่หรือว่าแบบใดอันนี้ แต่เก่าคือข้างคืนข้างหยังก่อนที่นะ
บ่ได้ค้าง ถ้าได้ค้างก็ต้องมีแนวกินให้คนกลางบ้านกิน
โอ
แล้วก็อีกอย่างก็เราบ่มี
้ โด
ก็เลยบ่ได้เอาไว้
ยเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อคือย้อนความทุกข์ยากเนาะ
โดย
พอแล้วก็ได้เลยบ่ได้เห็นฮอดคอนแม่ว่าซั่นซะเนาะทางน้องแล้วก็ได้ไปมาบ่ทัน คือคันเฮาสิเอาไว้แฮมคืนหรือว่าไว้ให้มันข้ามเป็นมือใหม่ต้องหาแนวอยู่แนวกินสู่แขกคนในบ้านในเมือง
โดย
โอ้โดยพี่น้องเนาะ แต่กระบาบกระเบาะพี่น้องเลย ตั้งใจไว้จะขึ้นมาหาแม่อยู่เนาะแต่ว่ามาบ่ทันครับ
โดย
เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำเล่าล่ะบ่
ยังบ่ได้เฮ็ด
มีวางแผนกันไว้อยู่บ่สิเฮ็ดให้เรามื้อใดประมาณเดือนใด
เพราะว่ายังบ่มีเงิน
ประมาณจักล้านเนาะจังสิเฮ็ดได้
ถ้าแจกก็ อย่างต่ำก็ 20,000 30,000 พู้นล่ะ
โอ้ แต่ว่าเฮ็ดงานแจกข้าวธรรมดาสามัญเนาะ
โดย
ตกอยู่ 2-3 หมื่นพี่น้องเอ้ย พุ่นได้เนาะ <coughs> ก็คือว่าหั่นแหละแต่ว่าตอนนี้นี่ยังบ่มีหยังเลยเนาะ
โดย
เป็นงัวเป็นหยังได้มีอยู่บ่
บ่มี
สัตว์เลี้ยงในเฮือนมีหยังแน่
บ่มีหยัง
บ่มีหยังเลยโอ้โดย เอ้าอยากขออนุญาตถามแน่น้อยหนึ่งเนาะ ก่อนเจ้าสิได้ฮู้จักกับยูทูบเบอร์นี่มีผู้ใดแนะนำ
มีคนในบ้าน
เพิ่นแนะนำให้ทางยูทูบเบอร์เข้ามาหา
โดย
โอ้ก็เดี๋ยวว่าเจ้าได้ไปขอความช่วยเหลือ คือเพิ่นแนะนำให้เขามาหาเนาะ
โดย
ไผก็เข้ามาหาก่อน
ບ່າວວຽງ.
ບ່າວວຽງໄຊ. ໂອ້ ໂດຍ ຕໍ່ມາກະທາງເຂົາ ຕູ້ສິດ ບ່າວຈິດເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດແລ້ວຊັ້ນເນາະ. <laughs> ຟັງເລື່ອງລາວຂອງລາວນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ເປັນຕາອຸກມຸກອຸກໃຈນຳຢູ່ເນາະ. ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ທາງວຽງ ຂຶ້ນມາບໍ່ທັນເຫັນໜ້າແມ່ຊ້ຳ ບໍ່ທັນເຫັນຈິດເຫັນໃຈຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າໃນຕອນນັ້ນນີ້ໄດ້ຢ່າຮ້າງກັບຜົວແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຍັງ?
ໂດຍ ຢ່າແລ້ວ.
ໂອ້ ຄືໄດ້ຢ່າຮ້າງກັບຜົວແລ້ວ. ໂດຍ. ແມ່ຈຶ່ງໄດ້ເສຍ.
ຜົວໄປຕັ້ງແຕ່ຖືພາ 7 ເດືອນ.
ໂອ້ ຕອນທີ່ລູກຜົວຖິ້ມເຈົ້ານະ ຢູ່ໃນລະຫວ່າງຖືພາ 7 ເດືອນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄິດວ່າລົງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານກັບລູກກັບຜົວ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຊ່ຳຊິກິນແລ້ວ ມັນເປັນຫວັດເປັນໄອຊ່ຳນີ້ ຢ່າກິນຫຼາຍໆເດີ. ທາງນີ້ກໍຍັງອະແຮກອະແຮກຢູ່ນີ້ ເປັນໄຂ້ເປັນໜາວ ໂອ້ຍ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ໄຫວ ບໍ່ໄຫວ. <sighs> ແຕ່ກໍເປັນເຂົ້າເປັນນ້ຳເດ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ມີພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່?
ດຽວນີ້ກໍພໍມີຢູ່ ເຂົາເຈົ້າມາຊ່ວຍ.
ທາງໃດລະເນາະ?
ທາງບ່າວຈິດ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນບ່າວຈິດກັບບ່າວຄຳເອົາໃສ່ລົດຈັກມາມື້ນັ້ນ ບໍ່ຈັກ.
ວ່າແນ່ ແລ້ວກໍຊຸດກ່ອນນີ້.
ໂອ້ ຖືວ່າເຂົ້ານ້ຳນີ້ຍັງພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນຢູ່ເນາະ. ແບບເຂົ້າເຈົ້າຂອງເດ້.
ເຂົ້າເຈົ້າຂອງບໍ່ມີ.
ເຈົ້າຂອງບໍ່ມີ.
ໂອ້ ມີແຕ່ເພິ່ນມາຊ່ວຍນີ້.
ຊ່ວຍກັບເຂົ້າເພິ່ນມາມຸງມາທານແຫຼະ. ແລ້ວກໍເຂົ້າຕົວເອງຊື້ກໍ
ໂດຍ
ຍັງກໍຍັງບໍ່ຫຼາຍ.
ຍັງປະມານ 5 ໂລເຂົ້າຕົວເອງ.
ຊຸມເຈົ້າເຮັດການເຮັດງານຫຍັງ ໄປຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ ໄປຫາຫຍັງຂາຍ?
ຫາເຮັດກໍແຈກຕີຜ້າຕີມີດກັນ.
ຄືທາງເຈົ້ານະເປັນຊ່າງຕີຜ້າແມ່ນບໍ່ພໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ໃຊ້ຈະມີຈັກດວງມາໂຊເບິ່ງດູຫັ້ນ ຈະວ່າມີພໍ່ພີ່ນ້ອງ FC ເພິ່ນຢາກຊື້ມາໃຫ້ຄອບຄົວນັ້ນຄອບຄົວນີ້ຢູ່ບໍ່ຈັກ.
ຊ່ວງນີ້ມັນບໍ່ທັນຕີ.
ໂອ້ຍ ໃຫ້ແລ້ວທາງນັ້ນເນາະ. ລູກນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາກັນໄດ້ປີຈັກເດືອນກ່ອນເນາະ?
ປີ 1 ເດືອນ.
ປີ 1 ເດືອນ. ໂດຍ. ຫ້ວຍ ຟ້າວຫາພໍ່ໃຫ້ມັນລະແມ່ເນາະ. <laughs> ຫຼືວ່າມີແວວວ່າຊິໄດ້ລະບໍ່?
ບໍ່.
<laughs> ບໍ່ຫຍອກເພິ່ນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຫາໃຫ້ລາວໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນເນາະ ພໍມີຜູ້ຊ່ວຍເຮັດຊ່ວຍຫານີ້ແໝ. <laughs> ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ນ້ອງລາວກໍຍັງຊ້ຳໃຈມາໃໝ່ໆຢູ່ເນາະ <laughs> ຍັງບໍ່ຟ້າວເວົ້າດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືທາງພໍ່ລາວນີ້ເປັນຊ່າງຕີພ້າເນາະ. ກໍພໍໄດ້ຄ້າໄດ້ຂາຍຢູ່ບໍ່ພໍ່?
ຂາຍກໍປານນັ້ນແລ້ວ.
ດວງໜຶ່ງເທົ່າໃດເຈົ້າຂາຍ?
ຕອນຕະກີ້ຕອນແມ່ເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນຕີກັບແມ່ເພິ່ນ.
ດວງໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ບໍ່ໄດ້ຕີແຕ່ເຫິງ ເຂົາເວົ້າດຽວນີ້ດວງໜຶ່ງ ຄັນຜ້າໄມ້ເປັນແສນ ຜ້າໄມ້ ເພາະວ່າເພື່ອຊິເຮັດດວງໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍ.
ດວງໜຶ່ງ ຖ້າທີ່ຕາມທ້ອງຕະຫຼາດເພິ່ນ 120,000 150,000 ຖ້າວ່າຊ່າງດີໆ ຊ່າງດັງໆແດ່ກະລາຄາກະຊິອີກແບບໜຶ່ງ ວ່າກັນໄປເນາະ. ແຕ່ວ່າຕີພ້າມານີ້ໄດ້ຈັກປີແລ້ວ?
ໂອ້ ຕີຕັ້ງແຕ່ ຕີແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
บ่แล้วก็ตั้งแต่เลี้ยงซุมน้องเพิ่นพุ่นบ่จัง
ตั้ง แต่เอากันไหมกับแม่เพิ่นนี่
ว้าวมักกันย้อนช้างตีผ้านี่บ่จักซั่น
20 กว่าปีพุ่นได้20 กว่าปีแล้ว
โดย เป็นจังได๋เฉพาะเรื่องแจกข้าวเฒ่าแม่เรานี่ ได้เอ่ยได้เว้าแล้วบ่ลองเกินๆเบิ่งแล้วบ่
ยังบัดพุ่นแล้วได้เงินได้คำพุ่นแล้ว
เช็ดหาหยังแล้วพอสิได้เฮ็ดงานให้เฒ่าแม่เรา
อยู่นั่งดีๆ
อันนี้ก็ยังบ่จักอยู่แล้วอันนี้ก็ยังนอนคิด
นั่งคิดนอนคิดอยู่เนาะ <laughs> ทางน้องเพิ่นก็อยู่น้ำพ่อเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกผัวก็ บ่พอเท่าใดเนาะอยู่นำกันช่วงเมียถือผ้ากาท้องบัดหนีปะซ้ำจุมเจ้าไปพบไปพ้อกันอยู่ไสกันเนาะ
โดย อยู่เวียง
พ้อกันอยู่บนเฮ็ดงานพุ่น
โดย
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เฉพาะแล้วฉันเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นพามาอยู่เฮือนอยู่บ่พามาอยู่เฮือนนี่ได้ประมาณจัก
โดย ประมาณ 2 เดือน
ปี 2 เดือน
เขาเอากันมาแต่เวียง
<laughs> เอากันมาแต่เวียงมาอยู่เฮือนนี่ได้2 เดือน
มาอยู่พอดีมาอยู่เฮือนแล้วก็พ่อกับแม่พอดี ไปเฮ็ดงานบัด
โดยพี่น้องเนาะ
ไปเฮ็ดงานมาซื้อหันซื้อนี่
อันนี้นี่คือ
อยากได้ นั่นอยากได้นี่ซื้อครอบครัวแหละ
ความหมายของท่าพ่อแล้วนี่ลูกมาอยู่กับผัวแล้วเนาะ ลูกเหนียวผัวมาอยู่เฮือนแหละพ่อกับแม่น่ะไปหาเงิน
พ่อกับแม่ไปกับน้อง
ป้าให้น้องเราอยู่กับผัว
อยู่กับผัววันนี้เขาจักเป็นอะไรกันเลย จักเขาผิดกันอะไรหายกันแล้ว
ปลอกปอกแปกมันเคยตบเคยตีกันประจักจังหนีปะกันเคยซับศอกกันแล้วประจัก <laughs> ไปพิดใจกันแนวได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นกลับมาได้น้องเนาะอยู่แล้วลูกผัวกลับมานี่เฮ็ดจังได๋สิเอาอยู่บ่
บ่เอา
ว่าบายแล้วเนาะตอนเฮาตกทุกข์ได้ยากเพิ่นบ่มาเดียวเล่นนี่เนาะ
เอาเวลาแบบมันได้ลูกได้เต้าบ่อยากเข้าบ่อยากเบิ่ง บ่อยากรับผิดชอบ
โดย เอาจังใดก็คือว่าแหละดีมุกดีใจนำเนาะ ทั้ง น้องไม้เนาะ เปลี่ยนชื่อซะบ่เอิ้นยากแท้แม่น้องงอนิวซะบ่เนาะ <laughs> ทั้งน้องไม้เพิ่นก็ได้รับข่าวดีเนาะถือว่าเป็น
นั่งลงนะกว่า
ศาสตร์ผ้าห่มเนาะ ของใช้เคลื่อนครัวแหละพี่น้องเนาะถ้วยบวงเกลือพริกปลาเด็กเป้งนัวเนาะ
โดย
ซ้ำสิใช้บาดนี้ <laughs> เป็นจังได๋ผ้าห่มต้มบ่มีบ่ผ้าห่มนี่คือว่าเพิ่นจัดชุดใหญ่แท้อันนี้
บ่มี มีแต่ผ้าห่มน้อยผ้าห่มสองสามผืน
ผ้าแป้นะโอ้เพิ่นเลยเห็นไปซั่นแล้วเพิ่น อันนี้เพิ่นชื่อให้บาดนี้โอ้โดย เนาะแม่นหยังอันน่ะคือค่ำลามอยู่ข้างหลังพุ่น มันเซแล้วบ่
เซ่เซ่ครับ
อ้าวบาดนี้ ช่วยให้น้องมายเพิ่นหาเอาลูกเอาผัวมาซ่อมแซมเพื่อนให้มันแล้วซะบ่ซั่นเนาะ
สาธุแล้วคันมีผู้เอาผู้มัก
<laughs> คือว่าแหล้วฮอดมือฮอดยามมันหักสิมีเองอะเนาะน้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่ฟ้าวว่าดอกพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆ บ่พื้นเรื่องลูกเรื่องผัวก็ โอ้ย ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อายุหากำลัง 18 ปีนี่ ฮอด 30-40 ปีแล้วยังสิພໍວ່າດອກເນາະ ຊິກັງວົນໃຈອັນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ 20 ปีจ้อยลาวก็เอาผัวแล้วนี่ เผลอๆ จะว่า 19 นี่ ฮัลโหลอ้าย มาผูกแขนน้องแหน่เด้อ ว่าซั่น ได้คู่แล้ว เอาอีกแล้วเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> หยอกแซวซื่อดอก ถือว่าเฮือนซานลานแป้นนี่บ่ได้ຮົ່วบ่นี่ติ ยามฟ้าลงฝนตก
ຮົ່ວ.
ຮົ່ວ.
ໂດຍ. ຝົນຕົກກໍປຽກເບິດເລີຍ.
ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນອນກາງຄືນນີ້ແນມເຫັນເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ຈະຟັງເວົ້ານີ້ <laughs> ເນາະ ເບິ່ງທາງຂຶ້ນເບິ່ງເຮືອນຊານລານແປ້ນເພິ່ນດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈ້ອຍເຖົ້າແມ່ລາວຊິຮ້າຍ. <laughs> ກໍມີຜູ້ໃດເຄີຍຂຶ້ນເບິ່ງຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍຂຶ້ນ.
ທາງເຂົາບໍ່ຈິດບໍ່ຫຍັງ ມັນອາດຈະເຄີຍຂຶ້ນເບິ່ງຢູ່ເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າບໍ່ວຽດບໍ່ຂໍດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ຂໍຂຶ້ນດອກ. <laughs> ມີແຕ່ວ່າຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນກໍອາດຈະເຫັນແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າຊິເລາະເບິ່ງຮອບໆເຮືອນລາວນີ້ແຫຼະກ່ອນວ່າມັນເປັນແນວໃດເນາະ. ເພາະວ່າທາງໝໍຕ້າເພິ່ນກໍລໍຄິວຢູ່ ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າມາຖາມໄຖ່ກັບທາງນ້ອງໝາຍເພິ່ນສາກ່ອນເນາະ. ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນກໍມາຖ່າຍ ຖືວ່າເປັນການດີໄດ໋ເນາະ ໂອກາດທີ່ໄດ້ຮັບການຊ່ວຍເຫຼືອຖືວ່າຫຼາຍຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ມີແຕ່ຜູ້ດຽວທ່ຽວລ້ອມໆນີ້ກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. FC ຫຼາຍທ່ານຫຼາຍຊ່ອງວ່າກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕນ້ຳໃນນີ້ຖືວ່າມີແລ້ວເນາະ. ພື້ນໄຟນີ້ເປັນຂອງເຈົ້າເອງບໍ່? ໄຟຟົມໄຟຟ້ານີ້ ຫຼືວ່າຂໍຕໍ່ນຳເພິ່ນ?
ຂອງເຮົາເອງ ເຮົາ ເພາະວ່າເຮົາ ທີນີ້ເຮົາຊື້ເອົາ ຊື້ເຂົ້ານຳກັນແລ້ວ ໂຍນໃຫ້ເງິນໝົດແລ້ວ. ຈຶ່ງໄດ້ດຶງເຂົ້າມາ ທີນີ້ເຂົ້ານຳກັນ ບັດນີ້ເງິນຄຳຍັງໂຍນໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ເປັນຂອງເຮົາເອງ.
ຄືຊື້ນຳເພິ່ນ ຊື້ຕໍ່ນຳເພິ່ນ.
ບໍ່ ເຂົ້ານຳກັນແຕ່ກີ້. ຕອນແຕ່ເຫິງ ຕອນເຖົ້າທັນໄດ້ເສຍ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເງິນຄຳກຳແກ້ວກໍເອົາ ໂດຍ ມັນມີແຕ່ລ້ານປາຍນະແຕ່ກີ້. ເອົາໃຫ້.
ໂດຍ ໂດຍ ອ້າວ ແນວນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຊິໄດ້ເລາະເບິ່ງຮອບໆບ້ານຮອບໆເຮືອນກ່ອນເດີນ້ອງໝາຍເດີ ບໍ່ຮ້າຍຕິ?
ໂດຍ ບໍ່ຮ້າຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ໂອເຄ ດີມຸກດີໃຈນຳຫຼາຍໆເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ນົມລູກເພິ່ນກິນນົມອີ່ຫຍັງອັນນີ້? ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ນົມແມ່ເອງບໍ່?
ນົມກາມະລິ.
ກາມະລິ ນົມປອງເຮົານີ້.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ໃຫ້ກິນນົມພຸ້ນແບບດູແລກດູເລິກເພິ່ນ?
ບໍ່ມີເງິນຊື້.
ບໍ່ໄຫວ ມັນ
ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດເດີ ກິນແບບຊີ້ບໍ່ເຈັບທ້ອງບໍ່?
ນົມກາມະລິນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ກິນນົມແນວອື່ນກໍເຈັບທ້ອງ ແລ້ວກິນດົນໄປແລ້ວກໍເຊົາ.
ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແນະນຳໃຫ້ກິນນົມພຸ້ນນົມຫຍັງເອົາແຫຼະ ມັນຊິໂອເຄກວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັນຫານຳເງິນແຫຼະ.
ບັນຫາແຕ່ນຳເງິນເນາະ. ເອົາ ໄດ້ຈັ່ງວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ເບິ່ງຮອບໆເຮືອນເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້? ເຂົ້າສານບໍ່? ຄືບໍ່ເອົາຂຶ້ນແຫຼະ? ໂອ້ ໂດຍ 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 ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ດ້ານບ້ານເຮືອນຊານເນາະ ທາງ น้องหมายเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนซานลานแป้นลาวพี่น้องเนาะ ถือว่าผุพังแລ້ว โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ทางบ่าวเวียดเองก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ <coughs> ขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหวัด <coughs> โอเคพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้าหลายแฮงไอหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะ ท้ายนี้ทางบ่าวเวียดเองคือจะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย